สวัสดีครับไอซ์สารวัตรกิจพานิชครับวันนี้ไอซ์มาทำอะไรที่ Indy Trader เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ยากจังอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็บอกว่าต้องเก่งเลขต้องแบบต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องคือจริงๆดูเป็นภาพครับจะเห็นภาพว่ามันลงอยู่มันก็คือลงฝั่งนู้นมันขึ้นอยู่ด้วยก็ตีให้แล้วเห็นไหมฮะระบบก็ตีให้เราโต้แล้วก็รู้ว่าขึ้นอยู่ที่เหลือคือหา
ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนนี้ถ้าอย่างจังหวะนี้เราก็คือจังหวะขายแล้วถ้ามันลงอีกทีนึงค่อยไปหาซื้อเงี้ย
จังหวะซื้อ ครับก็ซื้อตามแนวรับของระบบนะครับก็จะมีบอกอยู่ก็จะทำให้เห็นง่ายขึ้นอย่างน้อยก็เห็นว่าอ๋อมันกำลังลงเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยเทรดมาก่อนจะเทรดจะเข้าใจ
ค่ะ
ง่ายขึ้นเพราะไม่งั้นจากที่เขาเรียนกันในตลาดหุ้นเนี่ยเขาใช้เวลาหลายปีเป็นปีๆที่แบบกว่าจะรู้ว่าแนวโน้มมันดูยังไง
แนะนำให้รู้จักตลาดนี้ก่อนละกัน เรียกว่าเป็นความหวังใหม่ในการลงทุนเลยแหละ เป็น New Hope คนจะรู้จักในนาม Forex
แท่งมันประกอบกันออกมาเป็นเรื่องของแนวโน้มเพราะแท่งต่อแท่งมีโอกาสผิดพลาดมากกว่า
พอลังเลลังเลปุ๊บอาจจะขึ้นหรือว่าลงก็ได้
อาจจะขึ้นต่อหรือลงก็ได้ใช่ครับแต่แท่งเทียนหลายๆแท่งประกอบกันออกมามันจะกลายเป็นแนวโน้มแหละว่ากำลังขึ้นอยู่หรือกำลังลงอยู่ในภาพรวม
อย่าง
ก็คือขึ้นก็ได้ ลงก็ได้
ขึ้นก็ได้ลงก็ได้
ใช่ครับ ลงก็ทำกำไรได้
อะไรก็แล้วแต่คือกำไรถูกปะ
อืม
ดีกว่าขาดทุน
อืม
ใช่
ได้กำไรจบทำงานต่อ
อืม
เพราะอาชีพในวงการมันไม่แน่นอน
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนี้มีงานเยอะอยู่
ใช
อืม
่
เอ๊ะ หน่อยจะมีงานเยอะแบบนี้ไหม
อ่าใช่ใช่
อืม
ก็ตอนนี้ก็ต้องหาเงิน
เห็นเพื่อนๆคนรอบๆข้างเขาเทรดกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเราเองเป็นคนที่แบบความรู้เป็นศูนย์วันนี้ก็เลยอยากจะลองเข้ามาเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและอีกมุมหนึ่งคือเราทำข่าวด้วยเวลามันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดหรือว่าบางคนบอกเข้าไปแล้วมีกลโกงต่างๆหรืออะไรเงี้ยเราอยากจะมารู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ไงครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้รู้อะไรเลยนอกจากการอ่านข่าวข้างนอกอย่างเดียว Indy Trader ก็เป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีคนสนใจเข้ามาเรียนที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วก็เลยลองเข้ามาแล้วพอเข้ามาปุ๊บอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เราเข้าใจง่ายมีคำหนึ่งที่โค้ชเบียร์จะบอกก็คือว่าสอนเป็นภาษาคนให้กับเราไม่ได้เป็นสอนภาษาเทคนิคหรือว่าภาษาที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคนที่ไม่เข้าใจหรือคนที่ไม่มีความรู้เลยเข้ามาปุ๊บก็จะมีพื้นฐานที่มากขึ้นนะครับ ก็เป็นกันเองนะครับแล้วก็สนุกดีครับรู้สึกว่าไม่เกรงตอนช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยจะทำยังไงเราไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เราจะเข้าใจไหมแต่ว่าพอเริ่มจริงๆคลาสแรกปูพื้นฐานเลยก็ทำให้เราได้รับความรู้แล้วก็ได้เข้าใจง่ายมากขึ้นในส่วนของการเทรดนะครับ อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเทรดด้วยหรือว่าเราไม่ได้มาลงทุนทางด้านนี้เราจะได้มีความรู้พื้นฐานเวลาเราอ่านข่าวนำเสนอข่าวเราจะสามารถถ่ายทอดได้เข้าใจมากขึ้นไม่ใช่แค่รู้แค่ว่าเทรดมันคือการซื้อหุ้นขายหุ้นหรือเล่นหุ้นอะไรพวกนี้อย่างเดียวแต่ว่าเทรดมันมีอะไรมากกว่านั้นมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นแต่พอเรามีความรู้เราได้เข้ามาเห็นเองก็จะเข้าใจบริบทต่างๆว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงลงท้ายเป็นยังไงเราได้เงินจากตรงนี้ยังไงมันต้องมีการวางแผนวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ จริงๆถามว่าน่ากลัวไหมมันเป็น2มุมเลยฮะถามว่าน่ากลัวก็มีส่วนถ้าน่ากลัวถ้าเราไม่ได้รับการวิเคราะห์ไม่ได้รับความรู้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วเรากระโดดลงไปเล่นเลยหรือเหมือนแบบกระโดดลงสระว่ายน้ำเลยเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงมากแต่พอเราได้รับความรู้ไปแล้วได้อบรมไปแล้วนี่คือคอร์สเดียวนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดถ้าเรามีการวางแผนที่ดีไม่ใช่เล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าที่นี่จะบอกว่าอย่าโลภแล้วก็การตัดสินใจเป็นสิ่งที่สำคัญการวางแผนการวิเคราะห์ต่างๆก็สำคัญถ้าเราวางแผนวิเคราะห์ดีๆไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดที่เรามีภาพจำเก่าๆ ใครที่สนใจนะครับแนะนำครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรืออยากจะเปิดความรู้ใหม่ๆยังไม่รู้แหละจะตัดสินใจทำด้านนี้ไหมจะหารายได้จากด้านนี้หรือเปล่าก็ลองเข้ามาได้นะครับที่ Indy Trader นะครับก็สามารถมาสอบถามข้อมูลหรือว่าใครสนใจลองเข้ามาเปิดคอร์สเข้ามาอบรมดูว่าเวลามาอบรมแล้วสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยจุดเริ่มต้นกับตอนที่เรามาอบรมหลังเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ความรู้มากขนาดไหนแล้วเราพอจะเป็นอีกหนึ่งมุมได้ไหมที่เราจะสร้างรายได้ให้กับชีวิตเราครับ